สวัสดีครับวันนี้ พามาดูผลงานการปักเสื้อของร้านเราอีกนะครับสำหรับวันนี้เป็นงานปักเสื้อของโรงเรียนบ้านซำจานเนินทอง ตำบลบ้านค้ออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับโดยคณะครูอาจารย์จากโรงเรียน ซำจานเนินทองจังหวัดขอนแก่นนะครับได้สั่งทำเสื้อกับเรานะครับโดยเลือกเป็นเสื้อโปโลสีเลือดหมูนะครับแล้วก็ปักโลโก้ที่หน้าอกด้านซ้ายนะครับ นี่นะครับโลโก้ของโรงเรียนที่หน้าอกด้านซ้ายนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจอยากปักสกรีนเสื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานสั่งตัดเสื้องาน sublimation หรือว่าสนใจเสื้อแบบไหนก็ส่งแบบมาสอบถามก่อนได้นะครับรับรองราคาไม่แพงนะครับ โดยทางร้านรับทั้งงานปักงานสกรีนนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจ ส่งแบบมาสอบถามได้นะครับนี่นะครับผลงานของร้านเรานะครับ สั่งมากสั่งน้อยลองมาปรึกษากันก่อนได้นะครับทางร้านยินดีให้บริการครับ